สิบ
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 เล็กหนึ่ง
เหลือใคร
ไปห้องรักใช่ไหม ไปห้องแห่งความสุขใช่ไหมเฟรม เฟรมไปห้องแห่งความสุขตลอดเวลา
กินนมอยู่
กินนม รักษาสุขภาพ นั่นไงมาละอ่ะมา วอร์มอะไรนิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึง
เลือกเปิด
เออ
ไม่ได้ขากระบอก
วอร์มกันนิดนึงเหวี่ยงแขนสะบัดคอนะคะเปิดตอนนี้เราจะไม่วอร์มอะไรกันมากมาย ให้มันตื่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 นพอนะคะ หมุนหัวไหล่หมุนหัวไหล่ สะบัดมือ หมุนคอ หมุนเอว
ในภาษาสเปน
หมุนขา ตอนนี้เช็คทั้งตัวเลยเช็คแรงกว่านั้นอีกแรงแรงอีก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 อีกอีกแรงเช็คแรงเช็คแรง center แรง เออสั่นสั่นหน่อยอย่าเกร็ง หน้าด้วยนะ หน้าด้วย อ่าโอเค
ที่ให้เด่นเพื่อน
พอแล้วโอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวตอนเช้านี้นะคะสักเวลาสักห้านาทีสิบนาทีคุณสอนเรื่องของการวาง position นิดหนึ่งเพราะว่าบางทีมันก็จำเป็นกับพวกเด็กๆนะคะ สิ่งที่จะให้ทำมีอยู่แค่ หนึ่ง นอนอย่างนี้นะ นอนตรง ปึ๊บเป็นรูปนี้นอนเหลี่ยมเอ้ยนอนอีกข้างหนึ่ง นะคะแล้วก็ นั่ง สี่ทิศ
นอนสี่ทิศด้วยเหรอ
นอนสี่ทิศนั่งสี่ทิศแล้วก็ถ้าเกิดจะนั่งนั่งได้แค่สามที่คือ ศีรษะ กลางตัวแล้วก็ปลายเท้า นะคะอ่ะทุกคนกระเถิบไปตรงนู้นก่อน ปึ๊บ เจมหลิน นั่งลง เจมหลินลงไปทำ position อะไรก็ได้ที่เมื่อกี้บอกเลือกมา
นอนดีกว่าสบาย
นอน นอนตรงๆเลยแล้วก็นั่ง ตอนนี้ สมมติว่าตรงนี้มันเป็นเวทีแล้วเราเห็นนักแสดงสองคน ที่กำลัง ทำท่านี้อยู่ เรามีความคิดเห็นว่า เกิดอะไรขึ้น
หลินฆ่าเจมตาย
คนนี้ตายคนนี้
เสียใจ
มันจะมาแบบอะไร
เสียใจ
คุกเข่าอยู่
คุกเข่า
ไว้อะไร
ไว้ไว้อะไรอะ
ทำไมทุกคน
ไว้อะไร
ไว้อะไรอะ ไว้อะไรอ่ะลิ้นเปลี่ยนที่ลูก เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่หลินคนเดียวหลินคนเดียวหลินคนเดียวเจมเหมือนเดิมลูก อ่ะ เรื่องราวคือ
ปลงฉันไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว
เหมือนภรรยางอนสามี
ออกจาก
ภรรยากับสามี
ภรรยาออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าสามีตายแล้ว
ภรรยาออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าสามีตายแล้ว
สามีเมานอนอยู่
สามีเมา
ภรรยาไม่สน
เสียใจไงร้องไห้สามีเมา
อ่ะ อ่า
ตาย
โอเคลิ้นอยู่กับที่เจมเปลี่ยนที่
ภรรยาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เปลี่ยนเป็นนั่งได้เปลี่ยนเป็นนอนได้แล้วแต่นะแล้วแต่ เออ ปึ๊บอ่ะเรื่องราวเป็นไงคะ
ไม่รักกัน
งอน
ไม่รักกัน
งอนกัน
เจ็บขา
อ่ะเรื่องราวเป็นไง
นั่งกินบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่น
นั่งกินบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นแต่คนละโต๊ะอ่าอะไรอีก
นับถือคนละศาสนาและสวดมนต์คนละทางไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
นับ นับถือคนละศาสนาส่วนมนต์คนละทาง อ่า โอเค เพิ่มไปอีกคนนึงใครก็ได้ค่ะ ต้นก็ได้ไปลูกไป ตรงไหนก็ได้
มีอะไรบ้างนะครับนั่ง
เอ่อนอนนอนเลขบวกแล้วก็นั่งอย่างนี้สี่ทิศ ตอนนี้เพิ่มเพิ่มเป็นยืนได้ด้วยนะคะ ปึ๊บอ่านั่งท่าเดียว
มือที่สาม
อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้มือที่สามเรื่องราวเกิดว่า
มือที่สาม เนี่ยสองนี้แบบไม่รักกันเพราะว่ามีอีกคนกลาง
เออ มีใครเห็นอะไรอีก
ห้ามจิก
ไม่ได้จิกจิกยังไงไม่ได้จิก
มีอะไรอีก
อืม
กำลังช่วยเคลียร์อยู่อะค่ะ
กำลังช่วยเคลียร์
บ้า
พี่ทำไมพี่มองโลกในแง่ดีจัง
สองคนนี้นั่งกินบุฟเฟ่ต์คนนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ
บุฟเฟ่ต์นั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ อ่า อ่าตอนนี้อ่าลิ้นเปลี่ยนสิลูก เปลี่ยน
โอ้ยากกว่าเดิม
โอ้ย
เอออ่ะตอนนี้มีเรื่องราวว่า
กำลังสวด
เหมือนคนเนี้ยตายเอ้ย
ค่ะ
เหมือนตอมใจตายคนนี้แย่งแฟน
แย่งแฟนไงแล้วคนนี้ก็เลยนั่งอยู่ด้วยกัน
แยกไป อ่าฮะ อ๋อ กลายเป็นอย่างนั้นไป อ่าโอเค เจมเข้ามา อ่าแพรวไป ตอนนี้เพิ่มยืนได้ด้วยนะยืนหาสี่ทิศ ตรงไหนก็ได้ลูกไม่ต้องไปยืนอยู่เป็นกระจุกเดียวกันก็ได้ตรงนี้พื้นที่กว้างสมมุติว่าเป็นเวทีปุ๊บเออปลายเท้าปุ๊บเรื่องราวคือ
คือคนเนี้ยฮะ
ฮะ
คนนี้เป็นคนขับรถฮะ
คนนี้เป็นคนขับรถ
ขับรถชนที่ตาย
ตายไปเลยเป็นไงล่ะ
อ่าสำนึกผิด
สำนึกผิด
นั่งขอโทษ
ขอโทษมา
คนเดินผ่านมาสงสัยเอ๊ะเป็นอะไรมองดู
เป็นอ้า เริ่มเกิดจินตนาการขึ้นแล้วเออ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 เอามาค่ะมาใครต่อใครต่อ
เจ้าชา
พชาเราอะเล่าเรื่องบ่อยๆเร็ว มองภาพจะได้เห็นชัด
อ๋อ
อยากเปลี่ยน position แล้วอะ
ขึ้น
โอ้ยเอาเออเออ โอ้
หัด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 เร็ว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 
อันนี้คือความมีระเบียบวินัยของแต่ละคนครับคนนี้เขาเคารพธงชาติแล้วคนนี้ยังนอน
อ่ะอ่ะ อ่ะความมีระเบียบวินัยของแต่ละคน
คนนี้ไหว้พระตอนเช้าไงละหมาด
ทำในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกันคิดออกไหม ไม่ออกอ่ะ เปลี่ยนต้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ต้นเปลี่ยน
อ่ะพี่แพร
ต้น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 เปลี่ยนคน
ต้นเปลี่ยน
พี่ต้นต้นเปลี่ยน
เดียวอ่าอ่ะตอนนี้ดูซิเป็นไงบ้าง
อ่ะ
อยู่ในแบบประเทศแบบเอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
อดอยากไงอดอยากตายเนี่ยทุกคน
อดอยากตาย
โอ้
ทุกคนต้องทำงานไม่สนใจ
อยากตาย
ไม่
ปล่อยมันไป
อ่า
อ่า
อ่ะยังไงอีกยังไงอีก เห็นอะไรอีก
เออ
อ๋อ
Tao เห็นอะไรไหมลูก
เหมือนสองคนนี้เป็นผู้ร้ายแล้วชิงทรัพย์คนนี้ฆ่าคนนี้
อ่
อ้าว
ต่อ
อ่า
าเออ
อ่าได้
เหมือนเป็นลมกลางถนนนี้ครับ
เป็นลมกลางถนน
แล้วก็เดินคนเดินผ่านไปผ่านมา
อ่า
เออใช่เหมือนลินลินลินเป็นทางม้าลายแล้วสองคนนี้ก็เดินข้ามถนน
เออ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 เป็นทางม้าลายซะเลย อาชาว่าไงนะเมื่อกี้นี้
เอ่อ ลิ้น ลิ้นเป็นเกวียนต้นเป็นวัว
เออเลิศ
นั่นแหละ
แล้ว
ใช่หรอ
แพรเป็นชาวบ้านไง
มันเป็นอากาศ
อ๋อโอเค อ่าลิ้นออกมาค่ะ ไป
ใจ
จอย จอยจอยเข้าไปปุ๊บอ่า ฟุ่ม
เป็นถนนค่ะเดินไป้เดินมาค่ะ
โอ
เป็นถนนเดินไปเดินมา
อันนี้ชัดเลยฮะเป็นเป็นรักสามเศร้า
เป็นอะไรคะ รักสามเศร้าจ้ะ
พี่ต้นรักพี่แพรวพี่แพรวรักพี่จอยพี่จอยรักพี่ต้น
เออเป็นวงวงนี้เลยใช่ไหมคะ
พี่ต้นรักพี่แพรวทำไมพี่ต้นแน่นี้
เออ สองคนเห็นอะไรไหม
ต่อแถวซื้อข้าวค่ะ ต่อแถวซื้อข้าวในโรงอาหารค่ะ
ต่อแถวซื้อข้าวโรงอาหาร
ชาจัง
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูจะปรบมือครั้งหนึ่งแล้วให้ลองเปลี่ยนเปลี่ยน position ไปตรงไหนก็ได้นะคะหรือว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้ให้คิดให้มองว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อย่าลืมว่ากฎกติกามันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างถ้าจะต่อต่อเพื่อนคือต่อปลายเท้ากลางตัวแล้วก็ส่วนหัวมียืนมีนั่งแล้วก็มีนอนนะคะสี่ทิศ go อ่ะถ่าย
พี่จอยฆ่าพี่ต้น
พี่จอย
ไม่รับผิดชอบ
พี่แพรวเป็นคนรักกับพี่ต้นพี่แพรวก็สงสาร
อ่า
เสียใจ
พี่ต้นป่วยเป็นมะเร็ง
อ่า
แพรวนั่งเป็นแม่ส่วนจอยเป็นแฟนไม่กล้าดู
อ่า อ่า
พี่ต้นเอ่อพี่ต้นเป็นคนที่รถชนฮะ
อ่า
แล้วพี่แพรวก็สงสาร
รถชนอีก
อ่า
ก็เลยมานั่งดูพี่ต้น
อ่า
แต่พี่จอยไม่กล้าดูเพราะว่ามันอุบาทมากก็เลยหันหลังให้
โอเค
พี่จอย
เปลี่ยนอ่ะเอาเลยละ
ไม่มีอะไร
อ่ะโอเคเปลี่ยน มองแล้วกันแฟบเกิดอะไรขึ้น
เอ่อพี่ต้นกับสามคนนี้อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมฮะนั่งปฏิบัติธรรมอยู่แต่ว่าพี่แพรขี้เกียจก็เลยนอน
เออ
พี่แพรวกำลังจะคลอดลูกค่ะ พี่ต้นกำลังจะไปเอาน้ำน้ำอุ่น อันนี้กำลังจะเดินมาเช็ดตัว
อ่า
อ่า
อ่ะสามคนนี้ออกมา
นอนอย่างนี้เหรอ
สามคนนี้ออกมาไปเฟรมแพรวาอ่า Tao
ลึกซึ้งลึกซึ้งอยู่
ลองพยายามช่วยกันสร้างเรื่องนะคะลองช่วยกันตอนนี้เริ่มเริ่มต่อยอดซึ่งกันและกันแล้วนะอีกคนนึงทำท่าอีกคนนึงต่อท่าอีกคนนึงต่อท่าสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วดูซิว่าเพื่อนเขาจะมองภาพเดียวกับเราหรือเปล่า ทำ อ่ะปุ๊บ
เฟรมเป็นเจ้าของฮาเลม
เจ้าของฮาเลม
ในฮะในฮาเลมมีพี่ Tao มีมีแพรวาเป็นเอ่อ คนที่อยู่ในฮาเลม
อะไรนะคะ
เฟรมเป็นพระพุทธรูปนี่กำลังปฏิบัติธรรมสองคน
อ่าใคร
จะรูปยืน
อืม
ยืนลงกระเป๋า
Tao เป็นคนขับรถแพรวาเป็นแม่บ้านจะรักกันแต่ว่าถูกเจ้านายขัดขวาง
เช้าว่าไง
ช่วยฟ้าดินสลาย สังหมอง
อ้าย คิดไม่ออก
พี่ไม่ออกเป็นท่าปุ๊บ โอ้ นี่
อ๋อรู้เลยนี่
อะไร
ง่ายเลยง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย
ชัดมาชัดมา
แพรวาแพรวากำลังนั่งรอรถเมล์นี่สองคนนี้รอจะข่มขืนเลยนี่
จินตนาการเลิศ
เออ เหมือนโจรอ่ะ
เออเหมือนโจรรอดักปล้นตีหัว
แต่ว่าต้องเลือกสักคน
เออต้องเลือกคนอ่ะ มีใครเห็นอะไรอีก
สองคนนี้กำลังมองแพรวาอยู่กำลังคุยกัน
อ่า
อยู่ในผับกำลังแพรวากำลังดูอยู่ว่าจะเข้าไปเต้นกับคนไหน
ก็นั่งพับเพียบเลยครับ
อ่าโอเค
ตี
เปลี่ยน
แม่หญิงจากเมืองเหนือ
เฟรมตาย
อะไร
ไว้อะไร
เกิดอะไรขึ้น
เอ่อนี่เป็นพยาบาลกับคุณหมอจะมา ทำหน้าให้เฟรม
เก็บศพ
อ่า สดเก็บศพ เป็นจัดสรรอ่ะอ่า พระชาว่าไง
ฮะ
ใจลอยใจลอย
ก็
เอ้ย
ยังค่ะ
ยัง
เอ้ยคิดไม่ทัน
คิดไม่ทันไม่เป็นไรอ่าอ่ะสามคนลงมา เอ่อคชาต้นหลินไป
เราสบาย
หนึ่งสองสามทำแปด อ่ะ
นักฟุตบอลบาดเจ็บ
เออ ใช่ใช่ใช่
นักฟุตบอลบาดเจ็บแล้วยกอ๋อโอเค อ่ะเปลี่ยน สร้างภาพสร้างภาพปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้
โอ้ย
ว่า
เออเหมือนกับ
ปอพุจินกับหมา
แอนดูบิส
เอ้ยอะไรอะ
แบบอียิปต์หน่อยอะฮะ
กำลังจะถูก
แบบเป็นอันนี้เป็นแบบฟาโรห์สองตัวนี้ก็เป็นแบบหมาที่นั่งเฝ้าฟาโรห์
สฟิงค์สฟิงค์
อ่าสฟิงค์อ่ะ สฟิงค์
หมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แอนดูบิส
ผู้พิพากษาครับ
สักอย่าง